สวัสดีครับส่งงานครับผม โฟกัสครับผม ประธานพามาเองเลยครับเมาเบียร์เหรอครับผม <laughs> มีส่วนลดนะครับสำหรับสมาชิกนะครับผมมีราคาพิเศษให้นะครับผม นะครับ นี่ก็จัดโปรอีกเหมือนเดิมนะครับผมรีบๆกันมาเลยนะครับ เผื่อคราวนี้ลูกค้าชอบใสๆครับแนะนำเป็น 70 Blue Ceramic นะครับผมนี่เป็นแบรนด์ของทางร้านเราเองนะครับผมนะครับ ฝาใส สวยงามหล่อๆสายซิ่งมันต้องฟิล์มใสนะครับวัยรุ่นนะครับของมันคู่กันอยู่แล้วครับรถซิ่งฟิล์มใสนะครับบอกเลย โคตรหล่อนะครับเดี๋ยวจะคุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่องนะครับผมรีบๆมาจัดนะครับ พร้อมราคาพิเศษหลายรุ่นมากมายหลายราคาให้จัดสรรนะครับผมนะครับ ดูมิติด้านในว่าเป็นยังไงนะครับ การเก็บงานเป็นยังไงนะครับนะครับ สวยงามนะครับ มาแบบไหน แต่แผงประตูเงาออกไปทุกคันนะครับผมนะครับเหมือนเข้า car care กันเลยทีเดียวนะครับผม โอเคครับผมอยากหล่อนี้ก็ inbox มาสอบถามได้นะครับวัยรุ่นจะฟิล์มซิ่งฟิล์มดำก็เข้ามาเลือกชมนะครับขอบคุณครับ